โอ้ นี่คงจะเป็นรายการที่น้องๆรอกันมานานมากเลยสินะครับ ถ้างั้นวันนี้ผมก็ต้องยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่มหากาพย์โคตรมีม ซึ่งรอบนี้นะฮะมากันจุใจถึง 4 EP เย็ดเข้จะเยอะไปไหนวะเนี่ย ซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักรายการโคตรมีมนะครับ รายการโคตรมีมเนี่ยเป็นรายการที่ผมนะครับจะมานั่ง reaction นะครับมีมนะครับผมที่มีหน้าผมในนั้น แต่ว่าวันนี้นะครับผมมีกติกาพิเศษ และต่อจากนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ด้วย ก็คือเราจะมีการให้คะแนนนะครับผมแต่ละมีมที่น้องๆทำมาส่งนะฮะ มีตั้งแต่1โคตร2โคตร3โคตร4โคตรและ5โคตรฮะ และในมหากาพย์นี้นะครับผู้ใดที่ทำมีมได้ถูกใจผมที่สุดนะครับรับไปเลย เงินทั้งชีวิตของผมฮะมีอยู่แค่นี้แหละ โหมีแม่งเยอะจังวะไอ้เหี้ยลิกรับไม่ได้1โคตรไป เอาแก้วน้ำกูคืนมา <laughs> ไม่มีคนขำด้วยนะหนึ่งโคตร เบื่อแล้ววิ่งหนีหมาอยากโดนที่หน้าจังจังฮะเบื่อแล้ววิ่งหนีหมาอยากโดนที่หน้าจังจังโอเค <laughs> หน้ากูมันเกี่ยวอะไรกับแคปชั่นแบบนี้วะเนี่ย ฮะ2โคตรไป1โคตร เมื่อลิกเปิดชิปล็อก <laughs> เอาอีกแล้วแม่งเล่นกูอีกแล้วกูรู้สึกชีวิตกูสบายขึ้น ก็จริงแต่ทำไมกูต้องเป็นพี่โตด้วยไอ้เหี้ยมันทำไงนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูทำดิเผื่อมีใครจะเอากูไปทำมีมอ่ะกูหลบมาฝั่งนี้ไม่จะได้ไม่บังอ่ะ ยังวะ มันทำยังไงวะไอ้เหี้ยกูทำไม่เป็นมัน <laughs> กูทำไม่เป็นไอ้เหี้ยใครสนใจช็อตเมื่อกี้ไปทำมีมได้นะฮะแต่กูว่ามันจะออกมาอุบาทมีมนี้ผมให้ไป2โคตรผมนี่แดกน้ำเลย <laughs> เอาอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกับลิกจูเนียร์กูมากวะเนี่ยฮะอันนี้คือแก้วน้ำสุดรังผมไว้นะไอ้ลิกจูเนียร์กู so sad เลยได้นะฮะเพราะอันนี้ได้นะเอาไป4โคตรเลยน้อง อาจารย์กูมาแล้วอ้าว อาจารย์กูไม่ผ่านเหรอ <laughs> มึงเจออาจารย์ลิกเข้าไปนี่ <laughs> เฮ้ยผมว่าอันนี้คอนเทนต์ดีเว้ยเอาไป4โคตรโอ้นี่เป็นมีมที่ผมเฝ้าฝันจะมีคนทำให้นะฮะคือกูจะทำเองก็ดูจะกระแดะเกินนะครับผมมีคนทำให้อย่างนี้ผมชอบนะแต่ผมไม่คิดล้มอาจารย์หรอกครับผมเป็นศิษย์รักครูนะครับผมนี่คือผู้มีพระคุณของผมเลยเนี่ย เมื่อตัวละครที่คุณชอบโดนทำร้ายโอ้โหไอสัตว์เดี๋ยวนะเนตรหมื่นบุพาอย่างนั้นเหรอตายซะนะฮะโอ้โหนี่เป็นอิทาจิ <laughs> โอ้โหนี่น้องเขาลงทุนวาดเองเลยป่ะเนี่ยโอ้โหผมมึงให้นะฮะสุดยอดสุดยอดโอ้โหนะฮะเจ๋งนะฮะผมให้ไป3โคตรเลย อ้าวมีเป็นคลิปอีกแล้วโอ้โหเฮียกูอัดคลิปมา34นาทีกูจะแบ่งได้ กูกลัวกูจะแบ่งเป็น4 EP จังเลยเนี่ยมึงน่าเลือดไปไหมเนี่ยลิก
ดีเด็กๆวันนี้นะฮะเราก็ทำเสียงแต่ใหม่ ดีเด็กๆวันนี้นะฮะเราก็ทำเสียงแต่ใหม่
หนึ่งโคตรกูหาความเชื่อมโยงไม่ได้ โอ้ย หน้ากูเฮียแล้วอะไรเนี่ยอ่ะ มันคืออะไรนี่มึงเอาปกหวัดดีนารูโตะกูมาเลยหนึ่งโค้ดไปแล้วกูจะเนอร์ทำไมเนี่ย เมื่อพิลิกผ่านปากกัวได้ <laughs> เฮ้ยเจ๋ง กู <laughs> ก็คงน่าจะทำหน้าตาประมาณนี้นะเฮ้ยเอาไป4โคตรเลยน้องเฮ้ยแม่งได้ใจกูอันนี้ <laughs> โอ้แม่งน้องแม่งช่างสรรหาที่ผมไม่ได้เห็นในตัวนี้มานานแล้วเนี่ยโอ้ปรบมือฮะโอ้นี่น้องทำดีมากคือในคลิปที่แบบเล่น Roblox อะไรพวกนี้แล้วผ่านด่านยากๆมาเนี่ยนะครับคือหน้ากูมันอาจจะแสดงไปอีกแบบนึงแต่ในใจกูแม่งอย่างนี้เลยแม่งแบบเชิดแบบ ฉันผ่านแล้วไงล่ะอิจฉาเหรอ ที่ฉันผ่านด่านนี้เนี่ย <laughs> หนึ่งโคตรรูปมึงช่วยใหญ่กว่านี้ได้ไหม ทำหัวเราะหาพ่อดีไหมอ้าวโอ้โหคราวนี้กูไม่ได้เอาออกคลิปนะฮะน้องกูเอาช็อตที่น้องอะไรวะตอนนี้ผมอาจจะเบลอๆนะฮะแม่งดึกแล้วเฮ้ยจะทำหัวเราะหาพ่อดีไหมเฮ้ยจะทำใช่ไหมพี่ ใช่ไหม เฮ้ยผมว่าโอเคนะเอาไป3โคตรรายการนี้มันได้ตายไปแล้วยังไงล่ะเพราะอะไรเนี่ยเหรอเพราะพวกมึงแม่งชอบส่งคลิปของยูทูบเบอร์คนอื่นมาพากย์เสียงอะไรพวกนี้แล้วพวกมึงก็ชอบส่งเหี้ยอะไรซ้ำๆกันมาไอ้สัตว์สรุปแม่งคลิปแม่งน้อยไม่พอทำคลิป หนึ่งโคตร สมองเล็กมึงคิดว่ามึงจะทำอะไรวะอ๋อกำลังทำคลิปแจกเงิน 99.99 ให้คนดูอยู่แต่มึงอย่าลืมนะว่าเงินที่มึงแจกเนี่ยคือเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตมึงอะ ชิบหายแล้วกูโพสต์ลงเฟซแล้วด้วย <laughs> เฮ้ยผมว่าคอนเทนต์อันนี้ดีนะโอ้โหนี่คือเป็นการสื่อสารกันระหว่างสมองกับผมนะฮะแต่ไอ้น้องแกพลาดไปอย่างหนึ่งน้องยังศึกษาพี่มาไม่ดีพอกูไม่มีสมองเอาไป3โคตร งง rik time ถูกใจสิ่งนี้อ๋อคือกูหน้าเฉยๆกับไอน์สไตน์แล้วกูก็ ว้าวกับอาจารย์ โอเค3โคตรไอเดียดี แต่ควรจะขยี้กว่านี้นิดนึงไอ้เหี้ย โอ้ย แสบตาพวกมึงหยุดเดี๋ยวนี้ มึงหยุดทำมีมเดี๋ยวนี้ไอ้เหี้ยภาพแม่งแบบสีแม่งกูจะตาบอดไหมเนี่ยก็จะได้นะฮะผมให้2โคตรเลย เชี่ยนี่คือการอัดคลิป reaction ที่นานที่สุดของผมนะฮะตอนนี้คือ41นาทีแล้วนะฮะ รีวิวของต่างๆ อ้าวทำไมเอาไปดูคลิปผมรีวิวของเหรอรีวิวโคคาโคล่า เนี่ยถ้ามีมนี้ออกไปแล้วสปอนเซอร์โค้กเข้านะกูให้เฮียนี่10โคตรไปเลยนะคือถ้าโค้กสปอนเซอร์กูนี่โหกูสบายแล้วนะโอเคมีมนี้3โคตร อุ้ยเฮียอะไรวะเนี่ยสแตนโปเกมอนนะฮะ แต่แม่งหน้าคือกูทั้งหมดเลย นะฮะ ผมว่าน้องเขาตั้งใจตัดต่อมากนะครับเอาไป2โคตร อะไรคือนายคราฟและหน้ากูเป็นเหี้ยอะไรไอสัตว์หน้ากูแม่งเหลี่ยมแกทำให้ฉันดูแย่ เอาไป2โคตร อุ้ยไฟตรงโล่จะดับนะฮะนี่แหละอัดคลิปนานนะครับผมไฟมันอยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวสักพักไอ้นี่ก็จะดับตามแล้วเนี่ย น้องๆใครมีคำถามถามมาได้เลย
พี่ไม่ได้สูบกัญชาใช่ไหมพี่
<laughs> โอ้ใช่แล้วน้องรัก <laughs> มึงเลือกช็อตมาถูกจริงว่ะเฮ้ยอันนี้ผมว่าโอเคไอ้น้องรักเอาไป4โคตรคอนเทนต์ดี โอ้โห ไอสัตว์2โคตร นะโอ้ไอ้แกแม่งเล่นอาจารย์กูอีกแล้วนะ นี่อะไรฮะเป็นที่ตีไข่นะครับอ๋อแล้วก็ไปอ๋อ ไอสัตว์แม่งคือพัดลมฉลาด เอาไป3โคตรกูเริ่มเหนื่อยแล้วไอสัตว์ ไอ้แก้วนะฮะไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วอ้าวไอ้นี่ก็เหมือนกันฮะอาจารย์กูไอ้เวน <laughs> กูเห็นหน้าอาจารย์จนกูจะหลับฝันเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยวันเนี้ย2โคตร 2โคตรอันนี้แม่งเคยออกคลิปแล้วด้วยโอ้โหพวกมึงอย่าส่งมีมซ้ำกันมาดิ พี่ริกกำลังอีกับสิ่งนี้ <laughs> คือหน้ากูก็อีไอ้เช่ใช่หน้ากูหรือเปล่าวะเนี่ยคือตามันก็คล้ายนะ แต่ปากไม่น่าใช่ปากกูเอ๊ะหรืออะไรยังไงและมินาโตะกูเกี่ยวอะไรด้วยเอ๊ะงงไปหมดแล้ว2โคตรไป โอ้โหไอสัตว์แม่ง เปลี่ยนสีตัวอักษรสรุปใครเป็นคนทำกันแน่วันนี้2โคตร โอ้อันนี้คือกูแต่งเหรอเนี่ยไอ้เชี่ยทำไมกูแต่งในอุบาทจังวะไหนวะเนี่ย ใช่ <laughs> หน้าเราก็ประมาณนี้แหละนะ <laughs> คอมฟอร์ต <laughs> เฮ้ยเจ๋งเอาไป4โคตร <laughs> ใช่คือในคลิปเนี่ยผมจำได้ว่าผมขำหนักมากเลยการที่แบบเห็นไอ้เหี้ยนี่แม่งแต่งอย่างเงี้ยในโจทย์ comfort แม่งคือแม่ง comfort จริงเอาซะที่กูแต่งมานี่คืออุบาทไปเลยอ่ะ
อย่าลืมว่าโคตรมีมของเรารอบนี้มีถึง 4 EP และติดตาม EP ต่อไปนะครับ